ก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวลือหนาหูทีเดียวนะคะจากสื่อ gossip ของฮอลลีวูดนะคะว่านิโคล คิดแมนอดีตภรรยาของทอมครูซนะก็เป็นคนที่แนะนำในเรื่องการหย่าให้กับเคที่โฮมนะคะเพื่อไม่ให้ลือกันไปใหญ่กว่านี้นะคะนิโคลก็ต้องออกมาสยบข่าวลือบอกว่าเรื่องนี้ไม่จริงค่ะ
ถึงจะแยกทางกันไปเป็น
Nicole Kidman has broken her silence on her divorce with Tom Cruise and denies she talked to Katie Holmes, saying,
สิบ ปีแต่นางเอกออ สการ์นิโคลคิดแมนก็ยังไม่วายถูกโยงไป เกี่ยวข้องกับข่าวแยกทางของอดีต สามี ทอมครูซกับเคที่โฮมส์
"I wish them all well, but I was not involved in any of that."
โดยสื่อ gossip หลายสำนักรายงานตรงกันว่า สาวนิโคลเป็นที่ปรึกษาให้เคที่ในฐานะที่เคยผ่านปัญหาแบบเดียวกันมาก่อน แถมยังเป็นคนแนะนำให้เคที่หย่าขาดจากทอมอีกด้วยค่ะ งานนี้สาวนิโคลก็เลยต้องออกมาเคลียร์ชัดว่า เธอไม่เคยพูดคุยกับเค
She told Who magazine, "I got married really fast and really young, but I don't regret it.
ที่เลยด้วยซ้ำและไม่คิดจะมี เอี่ยวกับชีวิตคู่ ของคนอื่นแถมยังหวังว่าทั้งคู่จะโชคดีแม้ชีวิตรักจะล้มเหลวอีกด้วย
Was only twenty-seven. This twenty-something kinship wasn't enough to start them comparing split in two thousand one, but she's rarely spoken at great length about the end of the marriage that gave them their two kids, but has no regrets.
ค่ะนิโคล คิดแมนใช้ชีวิต คู่กับทอมครูซมานานถึงสิบเอ็ด ปีก่อนจะตัดสินใจ หย่ากันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ สิบสี่ด้วยสาเหตุ ที่หลายคนวิเคราะห์ ว่าน่าจะมาจากการที่ลัทธิ ไซเอนโทโลจีเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตครอบครัวมากเกินไป
It's all part of growing up. It's far from a mission impossible.
พอครูซแต่งงานกับเคที่ก็ ปิดฉากด้วยการแยก
The A-lister tells the Mirror that he'd love to do action movies.
ทางด้วยเหตุผลที่หลาย คนเชื่อว่าเป็นเพราะลัทธิไซเอนโทโลจีเหมือนกัน จนสื่อโยงว่าเคที่ไปขอคำปรึกษานิโคลในฐานะคนหัวอกเดียวกันค่ะ